เกิดเรื่องจนได้น้าโย่งเชิญยิ้มท้าชกแม่ปองเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้เลยนะครับ น้าโย่งเชิญยิ้มท้าชก แม่ปองหรือมหาสมปองด้วยกติกาสุดโหดได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ทิดปองชกมวยกับผมไหมผมเอาแค่สามหมื่นพอ แต่ต้องชกภายใต้กติกาดังนี้ หนึ่ง ก่อนชกจ่ายสด สามหมื่น บาท เราชกกันสามยกเฉลี่ยยกละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าทิดปองนอกผมได้ภายในยกแรกก็จ่ายให้ผมแค่ หนึ่งหมื่น บาท ห้ามชกโดนเนื้อโดนตัวซึ่งกันและกันถ้าทิดปองเผลอมาชกโดนเนื้อโดนตัวผมทิดปองต้องจ่ายให้ผมหมัดละ ห้าพัน บาท หลังจบเกมการชกเรากอดกันได้แต่ต้องใส่แมสเพราะตอนนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่กำลังมาเห็นเขาว่าอย่างนั้น เอาป่ะละถ้าสนใจติดต่อมาได้ผมพร้อมเสมอ ว่างั้นนะครับ หลังจากโพสต์ออกไปทางสังคมโซเชียลก็สนใจเป็นอันมากว่ามีการจะท้าเดิมพันชกกันอะไรจริงไหมหรือเป็นยังไงนะครับ แต่ที่สุดแล้วมีแชทหลุดออกมาของน้าโย่งนะครับบอกว่า พี่ทิดปองตื่นตื่นผมมีเรื่องกับพี่ทิดซะงั้นเล่นจนผมเป็นเรื่องแท้ๆเห็นข่าวยัง ผมโพสต์เป็นมุกสนุกสนุกหยอกหยอกพี่ทิด แต่มีคนเอาเขาคิดว่าผมกับพี่ทิดมีเรื่องกันเฉยเลยอะ ว่า เหนื่อยไหมล่ะงานเยอะเลยคิดถึงอยู่เด้อว่างั้นนะครับ ที่จริงมหาสมปองหรือแม่ปองสนิทสนมกับน้าโย่งเชิญยิ้ม ตั้งแต่ยังไม่สึกนะครับการโพสต์เป็นแค่การหยอกล้อกันเฉยๆแต่ เมื่อคนดังโพสต์ออกมาแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ต้องมา สนใจนะครับหลังจากที่มหาสมปองท้าชกกับ คุณศรีสุวรรณจรรยา แต่ไม่ได้รับการตอบรับกลับมานะครับแต่น้าโย่ง มาแนวนี้เลยทำให้คนคิดว่า น้าโย่งกับ แม่ปองมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วก็ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับแค่สนุกสนุกแต่เป็นการตีข่าว อ่าเป็นเรื่องเป็นราว กันระยะหนึ่งพอสมควรแล้วหลังจากที่ออกมาโพสต์แก้ข่าวแล้วก็คง สังคมคงเข้าใจแล้วนะครับว่าไม่มีเรื่องอะไรกันแค่ยกโพสต์หยอกล้อกันเฉยๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ